ท
บ่รวมหินรวมทรายบ่รวม <laughs>
ไปหาหัว นี่สวัสดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิงบ้านนี่ อันนี้งบสองหมื่นบาทบ่อันน้องเพิ่นบอกว่าบ่บ่รวมหินรวมทรายแล้วก็โครงหลังคานี่ เป็นโครงหลังคาใหม่เก่า นี่ อันนี้หน้าต่างนี่ แปดร้อยเก้าสิบบาท ซื้อมาจากดูโฮมนี่ แพนไปซื้อ ซื้อกับน้องมา ห้าอัน มันจะได้ส่วนลดอยู่ อันนี้เป็นหน้าต่างเก่านี่ เห็นปะหน้าต่างเก่าแล้วก็ประตูเก่า ว่าเป็นเป็นอย่างมันจังถืกเนาะเบื้องทางเทิงนี่ ทางเทิงเป็น เมทัลชีตกับไม้ อันนี้เป็นไม้อีหยังเติดไม้บอกพร้าวได้พี่ว่าแม่นบ่ เนี่ยไม้หลังอัน ไม้เครื่องทางเทิงอ่ะ
ไม่เครื่องไม่ไม่ข้าว
แม่นบ่ไม้บอกพร้าวเนาะ นี่อันนี้ก็เป็นประตูเก่าทาสี นี่ข้างใน นี่ข้างในนี่ก็เป็นห้องนี่ ห้อง ห้องนอน
ไม่กับข้าวมันคนอยู่อะ มันคืออะไร
นี่ อันนั้นเป็นห้องน้ำ
เฮ้ยบ่แม่น
อันนี้เป็นฝ้าใส่ไม้อัด
ช้าไม่ช้า
ไม่กับข้าวเป็นยังไงว้าวไป
นี่ ใส่ เอาไม้อัด เฮ็ดฝ้านี่ อัน นี่ งบงบน้อย นี่ อันนี้ก็หน้าต่าง กระจกหน้าต่างสำเร็จรูป นี่ แล้วก็มีห้องน้ำ ห้องน้ำยังบ่ได้เฮ็ดหลังคา <laughs> เอาฝ้า ฝ้า เอาหลังคาเอาไม้อัดมาเฮ็ดก่อนนี่ วินหัวบ่วินหน้าบ่ <laughs> คุณผู้ชมวินหน้าบ่แล้วก็เป็นห้องน้ำ อันนี้ ห้องน้ำก็เป็นแบบโถโถนั่งธรรมดา อันนี้อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบบาท โถนี่ซื้ออยู่ดูโฮมคือกันเพราะว่าแพนไปซื้อกับน้อง นี่ห้องน้ำกว้าง นี่ นี่ประตูห้องน้ำนี่ก็อยู่พันกว่าบาท ประตูนี่ อันนี้อีหยังนี่ซื้อไหมคือจังเป็นจังสี่นี่มันบางติ เบิ่งสงสัยอัน พี วี ซี บาง เบิ่ง อันนี้สองหมื่นนี่ ยังยังบ่รวมปูนเทปูนเทนี่ใส่ใส่งบ ใส่ปูนเก่าของ พ่อเพิ่นนี่ของ อันนี้น้องเพิ่นเพิ่นขายงัว เพิ่นขายงัวเฮ็ดบ้านงบสองหมื่น นี่เบิ่งวอลเปเปอร์ <laughs> ติดวอลเปเปอร์พร้อมเดี๋ยวแพนพาไปเบิ่งอ้อมบ้าน อู้อุ้ยอุ้ยซน นี่อันนี้ห้องรับแขกนี่ <laughs> ห้องเบิ่งโทรทัศน์คือห้องอีหยัง ห้องนั่งเล่นห้องโทรทัศน์เพิ่นบอก นี่คุณพ่อบ้านเข้าไป sample ละ นี่มื้ออื่นเพิ่นเพิ่นสิขึ้นเขาอยู่ เพิ่นต้องมาถ่ายมื้อนี้ <laughs> นี่นี่เดี๋ยวแพนพาไปเบิ่งข้างบ้านที่นี่ งบนี่คน มีงบประมาณห้าหมื่นถึงแปดหมื่นก็น่าจะจับต้องได้นะ นี่เพราะว่ามันยังบ่บ่เรียบร้อยแต่ว่า ก็สามารถเข้าอยู่ได้ นี่ขนาดกระท่อมใหม่ซื่อๆบางคนเขาก็ยังอยู่กันได้เนาะ เห็นบ่เดี๋ยวอีพายางอ้อมบ้านเพิ่น อันนี้สวนผักหลังบ้าน นี่อันนี้ห้องน้ำนี่ที่แพนพาเข้าไปเบิ่ง มันจะเป็นไม้ อู้ตกตกตก เห็นบ่นี่ห้องน้ำ เดี๋ยวพาไปเบิ่งฟังพุ่น นี่ อันนี้ข้างบ้านฟังนี่ เห็นบ่ ปึ๊บนี่ เดี๋ยวแพนจะพายางไป นี่อันนี้ก็เอาไม้ ไม้อัด ทาสีมาปิดปิด ปิดไม้มองนี้นี่เห็นบ่นี่เอาขอบไว้ นี่เดี๋ยวน้องพอน้องเพิ่นมีงบเพิ่นก็จะ ฉาบ ฉาบทาสีอีกรอบหนึ่ง กำลัง
เสร็จแค่นี้แล้วใช่ไหม
กำลังเก็บ เสร็จแล้วลูกเข้าอยู่ได้ลูก
อยู่ได้
ใช่ บ้าน หลังเล็กนี่เลยนี่โอเคเลยแหละลูกนี่ นี่ นี่ พื้นที่เท่าใดเดี๋ยวอันคลิป สอบถามใต้คลิปเลยก็ได้จ้ะเดี๋ยวแพนจะวัดเราแพนจะตอบให้รอบหลังจ้ะ นี่คลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้าถ้าผู้ใดมาคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แพนนำนะเด้อจ้า